สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายเหรียญทองนะคะ วันนี้มีกล่องใหญ่ๆนะคะยกกล่องใหญ่ๆนี่เลัยนะคะ
คร บ
อะไรเนาะพ่อควานพอรู้ไหม
อันนี้เป็นกล่องสปอตไลท์นะครับ เป็นกล่อง หลอดไฟ LED นะครับ เป็นหลอดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากคุณพี่ดารณีนะครับ ที่ ส่งคะแนนนะครับ ให้เราจัดซื้อนะครับ สปอตไลท์นะครับ เดี๋ยว 300 วัตต์นะครับ มูลค่า 1,200 คะแนนนะครับ สองหลอดด้วยกันนะครับ มูลค่า 2,400 คะแนนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูว่า ข้างในเนี่ยจะ มี หลอดไฟเรียบร้อยไหมนะครับ ว่ามีชำรุดเสียหายตรงไหนไหม เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณพี่ดารณีมากๆนะคะ ที่ส่งคะแนนนะคะ ให้ควานหน่อยควานอ้วนจัดการเป็นธุระซื้อ ไปให้บ้านคุณตาคุณยายนะคะ ที่เราไม่ได้เปิดที่บ้านคุณตาคุณยาย เพราะว่าเรายังไม่ได้แวะไปและอีกอย่างเราก็อยากจะเช็คดูของก่อนนะคะ ว่ามีการชำรุดชำแหละอะไรไหมในระหว่างขนส่งนะคะ ถ้ามีการชำรุดยังไงเราจะได้ส่งเคลมกับทางร้านนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอแกะดูนะคะว่า มีการแตกการอะไรไหมหลอดไฟนะคะ นี่แถมแถมโอ้โหใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับ
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ เห็นในภาพ
เนี่ยอันนี้มันจะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนนี้มันจะเป็นหลอดสปอตไลท์นะครับ มัน แต่พ่อควานก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาใช้กันยังไงนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองแกะสำรวจดูนะคะ ว่าหน้าจอสปอตไลท์แตกไหมอะไรไหมนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ในระหว่างการขนส่งว่าเวลา
เราต้องเช็คก่อนเนาะ
ขนส่ งจะโยนหรือกระแทกอะไรไหมนะคะ
ครับผม
ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะไปติดตั้งให้บ้านคุณตาคุณยายกันนะคะ <laughs> ช่วยเหรอลูกช่วยโอ้อยากช่วย
ครับ เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำไปติดตั้งนะครับ แต่ถ้าไม่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ส่งคืนบริษัทนะครับ ให้เคลมให้ใหม่นะครับ
ใช่ ต้องไปเคลมให้ใหม่นะคะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ถ่ายวิดีโอตอนนี้ไปเคลมกับ ร้านไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งแสงสว่างนะคะ ให้บ้านคุณตาคุณยายนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
นี่ โอเค
น้องโก้หลบก่อนดิ
อันนั้นก็หลบก่อน
ก่อนครับ
เดี๋ยวมีดจะโดนหนูนะ
ไม่โดนครับ
โอเค
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
อันนี้ก็จะเป็น แผงเนาะ แกะดูก่อนเลยคุณพ่อเผื่อในอันนี้แผงมันเป็นยังไงเผื่อมีการแตกการอะไรฮะ
มีการชำรุดหรือเปล่านะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ
ว้าวใช้ยังไงเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งหรือเปล่านะครับ ขาตั้งใช่แล้วนะครับ
น่าจะใช่ใส่ตรงนี้เนาะ
ขาตั้งเพื่อไปติดตั้งนะครับ กับผนังหรือว่าหลังคานะครับ นี่นะครับ ก็จะตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นไว้เสียบตูดของ หลอดไฟนะครับ
โอเคอันนี้ก็ไม่มีการชำรุดเนาะ
ครับ เรียบร้อยครับอันนี้
อันนี้ก็เอาวางตรงนู้นก็ได้พ่อยกไปวางตรงนู้นก่อนก็ได้ โอเคนะ นี่ สองหลอดเลยนะคะสองดวงเลยแสงสว่างนี้มีค่ามากๆเลยนะคะ
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดนะครับ หลอดเดี๋ยวพ่อคอนจะแกะให้ดูนะครับ ว่า หลอดใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่
เทินเทินเทิ
แทนแทน
นอันนี้ก็เป็นโอ๊ยกลับหัว
อันนี้ด้วยป่ะ
<laughs> ขนาด300วัตต์เลยนะคะโอ
เดี๋ยวเอาออกจากถุงพลาสติกก่อน
้ ไม่แตกหรอกก็ดูแค่นี้ก็ได้นะคะ
นี่นะครับ อันนี้
โอ้หลอดใหญ่มากๆเลยนะคะ
ของใหม่นะครับ ของใหม่นะครับ
นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้เนาะโอ้ไม่มีภาษาไทยเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็พอจะเดาออกมีรีโมทด้วยนี่เห็นเขาบอกมีไหมในกล่อง อ๋อมีรีโมทด้วยนะคะนี่
นี่ครับ รีโมทนะครับ แล้วก็มีฐาน
ไม่ใช่น็อต
เอ้ย อันนี้เป็นน็อตกลึงนะครับ แล้วก็มีฐานด้วยอันนี้
เหรียญทอง เหรียญทองจะกินหลอดไฟเหรอลูกหืม
เหรียญทองอยากมีไฟ
เหรียญทอง อยากมีแสงสว่าง
นี่นะครับ
นะโอเค
สวยมากเลยนะครับ
อันแรกนะคะ อันแรกก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะไม่มีการชำรุดชำแหละอะไรนะคะโอเคพ่อควานก็ใส่ถุงเหมือนเดิมนะจะได้ใหม่ๆเหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ เดี๋ยว ตอนไปติดตั้งนะครับ เดี๋ยว สงสัยให้คุณตาติดเองเลยเนาะ
ก็ได้ค่ะก็จะได้เรียกลูกๆหลานๆมาช่วยกันติดนั่นแหละค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องการติดตั้งง่ายๆนะ อันแรกผ่านไปนะคะ เรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวอีกอันนึงเราก็จะเช็คความเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ
นี่
อันนี้อะไรอ่ะพ่อ
มีเขาเรียกว่าบอก
ทิศอ๋อทิศทาง
ทิศบอกทิศ
อ่ะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะ ฮะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยอยากได้ไฟเหรอลูก อยากมีไฟ ได้ไงพ่อ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
อันนี้ใส่ไปในกล่องด้วย
รีโมทด้วยนะ
ใช่นี่ใช้ทางนี้ไหมนี่ไหมแผ่นกระดาษไหม
รู้แล้ว
กระดาษโอเค โอ้เจ้าเหรียญทองเรานี่ <laughs>
ไม่ธรรมดานะครับ
เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมดนะสปอตไลท์อะไรนะเห็นว่าอะไรนะ นี่อะไร
อ่า
สปอตไลท์โซล่าเซลล์
ใช่แล้วนะครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวพ่อวางตรงโต๊ะตรงนู้นก่อนก็ได้
ก็จะมีหลายภาษานะครับ
อ่ะโชว์กล่องหน่อยยังไม่ได้โชว์กล่องเลยว่ายี่ห้ออะไรนะคะ
นี่นะครับ
เผื่อแม่แม่ FC นะคะอยากจะสั่งไปให้น้องช้างบ้านไหนก็แจ้งได้นะคะหรือว่าสั่งไปลงเองก็ได้นะคะ นี่อันนี้ก็300วัตต์ในมูลค่า
1,200 คะแนน
ก็จะจริงๆแล้วมัน 1,199 คะแนนนะคะ
ขาดบาทหนึ่งนะ
ขาด1บาทนะคะนี่นะคะ300วัตต์กันเลยทีเดียวนะคะ อะไรพ่อวางตรงนู้นก่อนก็ได้ก็ต้องแกะอีกอันนึง
ไม่ อ๋อเกะสองอันเลย
<laughs> จ้ะเพราะว่าต้องดูความเรียบร้อยว่า มันแตกมันหักอะไรไหมไม่รู้ว่าขนส่งโยนของเราหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวอันนี้จะขอเก็บใส่กล่องก่อน
จ้ะ
ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็
ส่วนอันนี้นะคะ เหรียญทอง
แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับกันกระแทก
ดีจังเลยดีมากดีมากดีจริงๆนะคะ ควานอ้วนถึงกับเอ่ยปากเลยนะคะว่าขนส่งแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณขนส่งด้วยนะคะที่แพ็คของเรามาให้อย่างดีนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
จะได้ไม่เสียเวลาไปเคลมอะไรกันนะคะ
เดี๋ยวชำรุดเสียหายมาก็ยุ่งยากอีกเนาะ
นะคะ เสียเวลาไปอีกนะคะเสียเวลาส่งคือเสียเวลาส่งมา ยุ่งยากเลยนะคะ สว่างไหม300วัตต์สว่างมากไหมพ่อควาน
สว่างอยู่ครับ
แต่มันบ่ไงขึ้น มันคือกำแพงเงินมันก็มันอ้อมันบ่เป็นหยังพยายามฝนตกเปียกมันต้อง
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่นนะครับแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ขนาด300วัตต์นะครับ อันนี้ก็
จริงๆวันนั้นเราจะสั่งตัว200วัตต์นะคะแต่ว่าหมด นะคะหมดก็เลยได้ 300วัตต์มานะคะก็ลดราคาอยู่ตอนนี้นะคะจากเท่าไหร่นะเห็นว่า
นี่ครับ
8,000 กว่าบาทลดมาเหลือ 1,199 บาทนะคะ โอ้โหเป็นไปได้ใช่ไหมลดเยอะมาก นะอันนี้ก็เรียบร้อยดีนะพ่อไม่มีการชำรุดนะคะ
ใช่ครับ
ดีมากเลย ดีค่ะดี จะได้ไม่เสียเวลาไปเคลมนะคะ
นี้ก็
เหรียญทองได้อะไรนะเดี๋ยว
เราก็ต้อง เซฟเทป
ร้านก็กินข้าวเหนียว
เด็กกี้ข้าวเหนียว เซฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน อีทำที่สวย
สนับสนุนข้าวเหนียวให้เหรียญทองได้นะเด็กอีสานกินข้าวเหนียวนะ มีพี่ FC ท่านหนึ่งนะคะได้คุยกับควานหน่อยนะคะแนะนำควานหน่อยมานะคะบอกว่านำข้าวนะข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็ได้คลุกกับเกลือไอโอดีนนะคะให้น้องช้างทานนะคะแทนการกินดินโปร่งได้นะคะ เนาะ ก็เป็นความรู้แปลกใหม่นะคะ ปกติช้างเวลาเขาจะถ่ายท้องเขาก็จะกินดินอย่างเงี้ยไปหากินดินโป่งแต่ว่าแถวบ้านเราไม่มีแล้วเนาะไม่มีดินโป่งแล้วนะคะ
นี้เราต้องทำขึ้น
ก็ทำเป็นการทดแทนได้อ่ะอันนี้หลอดที่สองนะคะ
ครับหลอดที่สอง
หลอดที่สองก็
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยดีนะคะ มี สายไฟเนาะมีรีโมทนะคะ
ใช่ครับ
อันเดียวอ๋อกล่องนี้มี2หลอด
อ๋อ
โอ
นี่ค่ะรีโมทน็อตครบนะคะอุปกรณ์ครบนะคะ
้
โอเค
กล้องนี่สองอัน
นะคะจ้ะ นะคะต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งคุณพี่
รีโมท
ดารณีนะคะที่ส่งแสงสว่างให้บ้านคุณตานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปมอบให้คุณตาติดตั้งนะคะจะเป็นคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้เราก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็มา
เปิดกล่อง
เช็คความเรียบร้อยนะคะว่ามีการแตกการหักไหมนะคะนี่ก็อันเป็นว่า
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยดีนะคะไม่มีการชำรุดชำแหลกอะไรนะคะ
ครับผมขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณพี่ดารณีนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ช่องพลายเหรียญทองเราด้วยนะคะฝากติดตามน้องเหรียญทองในทุกๆคลิปด้วยนะคะนี่เด็กอีสานกินข้าวเหนียวนะคะอีสานสุรินทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ